สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลกับเราในวันนี้นะครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาลงลึกกันในประเด็นผลกระทบทางเศรษฐกิจต่อกัมพูชา เอ่อหลังจากการปะทะที่ชายแดนกับไทยครั้งล่าสุด แล้วก็จะมองไปข้างหน้าถึงทางออกที่เป็นไปได้สำหรับเขานะครับ
ค่ะ เป็นเรื่องที่ต้องติดตามใกล้ชิดเลยนะคะช่วงนี้
ครับ แหล่งข้อมูลที่เราใช้คุยกันวันนี้ก็มีหลากหลายครับ ทั้งข่าวจาก Khmer Times ล่าสุดเลยวันที่ ยี่สิบสี่ กับ สิบแปด สิงหาคมเอ่อแล้วก็มีบทวิเคราะห์จาก บี บี ซี ด้วย
อ่าฮะ เกี่ยวกับเรื่องสงครามข้อมูลใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แล้วก็มีรายงานเศรษฐกิจเชิงลึกจาก World Bank ตอนเดือนมิถุนายน ที่ให้ภาพก่อนเกิดเรื่องรุนแรงขึ้น กับรายงานแนวโน้ม ซี แอล เอ็ม วี ของ เอส ซี บี อี ไอ ซี ด้วยครับ
อืม ครบถ้วนดีค่ะ
คำถามสำคัญที่เราจะพยายามหาคำตอบกันก็คือ ผลกระทบทางเศรษฐกิจจริงๆเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง แล้วกัมพูชามีทางเลือกอะไรบ้างในการฟื้นตัว แล้วก็สร้างเอ่อภูมิคุ้มกันในอนาคต เอาละครับมาเริ่มคุยกันเลยดีกว่า
ได้เลยค่ะ
ก่อนจะไปดูผลกระทบตรงๆจากความขัดแย้งนะครับ เราอาจจะต้องปูพื้นกันนิดนึง ถึงภาพรวมเศรษฐกิจกัมพูชาก่อนเกิดเหตุปะทะรุนแรงช่วงปลายเดือนพฤษภาคม
ค่ะ เห็นด้วยเลยค่ะ เพราะว่าบริบทเดิมมันสำคัญมาก
ครับ รายงานของ World Bank ตอนเดือนมิถุนายนกับของ เอส ซี บี อี ไอ ซี ปลายปีที่แล้ว ก็ชี้เหมือนกันว่าเศรษฐกิจเขามีความท้าทายรออยู่แล้ว ที่น่าสังเกตคือการคาดการณ์การเติบโตเอ่อมันดูไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่
ใช่ค่ะ คือ World Bank คาดการไว้ตอนมิถุนายนว่า จี ดี พี ปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย จะโตแค่ สี่จุดศูนย์เปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะคะ ซึ่งเป็นการปรับลดลงมาก่อน ก่อนที่ผลกระทบจากเรื่องชายแดนจะเข้ามาเต็มๆซะอีก
อ้อครับ แสดงว่าเครื่องยนต์มันเริ่มแผ่วๆมาก่อนแล้ว
ประมาณนั้นเลยค่ะ คือประเด็นนี้น่าสนใจมาก เพราะมันบอกว่าเศรษฐกิจกัมพูชาเนี่ยเขามีความเปราะบางเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว พอมาเจอแรงกระแทกใหม่ๆ จากความขัดแย้ง ผลกระทบมันก็เลยดูรุนแรงแล้วก็ซึมลึกกว่าที่ควรจะเป็น
เหมือนคนที่ไม่ค่อยแข็งแรงอยู่แล้ว พอป่วยก็หนักกว่าคนอื่น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ปัญหาเดิมๆที่มีอยู่อย่างเช่นเอ่อภาคอสังหาริมทรัพย์ที่ดูจะซบเซาลง หรือว่าสินเชื่อในประเทศที่ค่อนข้างตึงตัว พวกเนี้ยมันก็ทำให้เศรษฐกิจเขาขาดความยืดหยุ่นในการรับมือกับวิกฤตใหม่ๆค่ะ
เข้าใจเลยครับ นอกจากเรื่องการเติบโตที่ชะลอตัว ปัญหาภายในอย่างอสังหาแล้ว ยังมีประเด็นเรื่องการพึ่งพิงสูงด้วยใช่ไหมครับ ที่เขาพูดถึงกันเยอะ
ใช่เลยค่ะ อันนี้เป็นจุดสำคัญเลย
ๆ ทั้งการส่งออกสินค้ากลุ่มการเมนต์รองเท้าสินค้าเดินทางที่เรียกว่า จี เอส ที เอฟ นะครับ ที่พึ่งตลาดหลักอย่างสหรัฐกับ อี ยู มากๆ
ค่ะ แล้วก็ยังมีการพึ่งพาการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศ หรือ เอฟ ดี ไอ จากจีนที่เพิ่มขึ้นเยอะมากด้วยนะคะ ข้อมูลปี สองพันยี่สิบสี่ นี่คือ เอฟ ดี ไอ จากจีนคิดเป็น หกสิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์เลย เทียบกับปี สองพันสิบเก้า ที่ประมาณ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์กว่าๆเอง
โห เพิ่มขึ้นเยอะมากเลยนะครับ
ค่ะ การพึ่งพิงตลาดส่งออกหรือแหล่งลงทุนที่มันกระจุกตัวอยู่ไม่กี่แห่งแบบนี้ มันก็เป็นความเสี่ยงเชิงโครงสร้างที่สำคัญนะคะ พอตลาดหลักเขามีปัญหา หรืออย่างเศรษฐกิจจีนเกิดชะลอตัวขึ้นมา กัมพูชาก็จะโดนผลกระทบไปเต็มๆ หลีกเลี่ยงไม่ได้เลย
ซึ่ง เอส ซี บี ไอ ซี เขาก็ชี้เรื่องนี้ไว้เหมือนกัน ใช่ไหมครับ ความเสี่ยงจากนโยบายกีดกันการค้าที่อาจจะกลับมาหรือความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจจีน
ถูกต้องค่ะ เป็นความเสี่ยงที่เขามองไว้ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้ว
แล้วด้านสถานการณ์คลังล่ะครับ เห็นว่าหนี้สาธารณะยังไม่สูงมาก
ใช่ค่ะหนี้สาธารณะยังอยู่ในระดับที่จัดการได้นะคะ ประมาณ ยี่สิบห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี ตอนสิ้นปี สองพันยี่สิบสี่ ภาพรวมฐานะการคลังก็ยังถือว่ามั่นคงอยู่ แต่แต่มีสัญญาณที่น่ากังวลนิดหน่อยที่ World Bank ชี้ไว้ตั้งแต่เดือนมิถุนายน ก็คือเรื่องการจัดเก็บรายได้ของภาครัฐที่เริ่มแผ่วลง
อือหือ นี่ก็เป็นอีกจุดที่บอกว่าแรงส่งเศรษฐกิจมันเริ่มอ่อนๆลงตั้งแต่ก่อนปะทะแล้ว
ใช่ค่ะ มันเป็นภาพเดียวกัน
สรุปคือเศรษฐกิจกัมพูชามีความเปราะบางรออยู่แล้วหลายด้านเลย พอมาเกิดเหตุการณ์ปะทะที่สามเหลี่ยมมรกตวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม แล้วก็มีเรื่องปิดพรมแดนทางบก กัมพูชาสั่งแบนสินค้านำเข้าบางอย่างจากไทย อย่างพวกผัก ผลไม้ โทรคมนาคม พลังงาน ตามที่เขมรไทมส์รายงาน ผลกระทบมันก็เลยเหมือนมาซ้ำแผลเดิมให้หนักขึ้นไปอีก
ถูกต้องเลยค่ะ
ทีนี้เรามาเจาะลึกผลกระทบหลักๆที่เกิดขึ้นกันดีกว่าครับ เริ่มจากด้านการค้าก่อนเลยเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ในด้านการค้าเนี่ย เอาจริงๆ ผลกระทบจากการที่กัมพูชาแบนสินค้านำเข้าจากไทย อาจจะไม่ได้รุนแรงอย่างที่หลายคนคิดนะคะ
อ้าวเหรอครับ ทำไมล่ะครับ
เพราะว่าสินค้าหลาย ๆ อย่างที่โดนแบนไปเนี่ย กัมพูชาเขาสามารถผลิตเองได้ หรือว่าก็มีทางเลือกนำเข้าจากประเทศอื่น อย่างเช่นเวียดนามหรือสิงคโปร์มาทดแทนได้ค่อนข้างเร็วค่ะ
อ๋อ ครับครับ แต่ว่าจุดที่น่าเป็นห่วงจริงๆ มันอยู่ฝั่งการส่งออกของกัมพูชาเอง โดยเฉพาะมันสำปะหลังที่ส่งมาไทยเนี่ย อันนี้สำคัญมากใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อันนี้แหละค่ะ คือจุดเปราะบางจริง ๆ
ข้อมูล เจ็ด เดือนแรกของปีนี้บอกว่ามูลค่าส่งออกมาไทย สูงถึงประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ แล้วการขนส่งส่วนใหญ่มันผ่านทางบกที่กำลังมีปัญหาอยู่ด้วยสิครับ
ถูกต้องค่ะ นี่คือความเสี่ยงโดยตรงเลยนะคะ เพราะว่าการขนส่งหลักมันถูกจำกัด ถ้าการปิดพรมแดนทางบกมันยืดเยื้อ ผลกระทบต่อเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลัง แล้วก็ผู้ส่งออกเนี่ยคงหนักหนาสาหัสทีเดียวค่ะ ถึงแม้ว่าการขนส่งทางทะเลทางอากาศจะยังไปได้ปกติก็เถอะ แต่ต้นทุนมันก็ต่างกัน
ครับ แสดงว่ามันกระทบห่วงโซ่อุปทานสำคัญของเขาเลย แล้วก็เผยให้เห็นความเปราะบางด้านโลจิสติกส์ด้วย ที่พึ่งพาช่องทางบกไปไทยเป็นหลักสำหรับสินค้าเกษตรตัวนี้
ใช่ค่ะ ชัดเจนเลยค่ะ
ผลกระทบด้านถัดมาที่ดูจะรุนแรงแล้วก็ชัดเจนมากๆเลยคือ ภาคการท่องเที่ยว โห ตัวเลขนี้น่าตกใจจริง ๆ นะครับ
ค่ะ สาหัสเลยค่ะ จากที่ไทยเคยเป็นแหล่งนักท่องเที่ยวอันดับหนึ่ง คิดเป็น สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ของนักท่องเที่ยวทั้งหมดในปี สองพันยี่สิบสี่ คือประมาณ สองจุดหนึ่งห้า ล้านคน พอมาเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า ยอดขายตั๋วเข้านครวัดของนักท่องเที่ยวไทยเนี่ยลดลงไป เก้าสิบสองจุดสามสองเปอร์เซ็นต์เทียบกับปีก่อนหน้า
หายไปเกือบหมดเลยนะครับ
เรียกว่าแทบจะหายไปเลยครับ สิ่งที่น่าสนใจไม่ใช่แค่ตัวเลขที่ลดลงนะคะ แต่คือความเร็วแล้วก็ขอบเขตของผลกระทบ การที่ตลาดหลักอันดับหนึ่งหายไปเกือบทั้งหมดในเวลาสั้นๆ เนี่ย มันสะท้อนเลยว่าภาคท่องเที่ยวอ่อนไหวต่อเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ กับความกังวลเรื่องความปลอดภัยมากๆ
ครับ นครวัดก็ไม่ได้ติดชายแดนเป๊ะๆ แต่ก็ห่างแค่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ กว่ากิโลเมตร
ใช่ค่ะ ซึ่งในความรู้สึกของนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะช่วงที่มันตึงเครียดกันอยู่ อาจจะมองว่ามันไม่ไกลพอที่จะรู้สึกปลอดภัยเต็มร้อย ผลกระทบมันเลยไม่ใช่แค่กับนักท่องเที่ยวไทยนะคะ แต่ยังลามไปถึงชาติอื่น ๆ ที่อาจจะแบบว่าเอ่อเลื่อนหรือยกเลิกแผนการเดินทางไปด้วยเหมือนกัน
ครับ แล้วผลกระทบนี้มันก็ส่งตรงไปถึงคนทำงานในภาคบริการจำนวนมหาศาลเลยนะครับ ข้อมูลปี สองพันยี่สิบสี่ บอกว่า จ้างงานโดยตรงในภาคนี้ตั้ง ห้าแสนหนึ่งหมื่น ตำแหน่ง
ใช่ค่ะ ตั้งแต่คนขับรถ พนักงานโรงแรม ร้านอาหาร แม่ค้า พ่อค้าตามแหล่งท่องเที่ยว คนกลุ่มนี้คือได้รับผลกระทบทางเศรษฐกิจโดยตรง แล้วก็รุนแรงมาก
แล้วในภาพใหญ่ การที่รายได้จากการท่องเที่ยว ซึ่งเป็นแหล่งเงินตราต่างประเทศสำคัญ มันหายไปขนาดนี้ มันส่งผลยังไงต่อเศรษฐกิจโดยรวมครับ
มันก็ย่อมส่งผลกระทบต่อดุลบัญชีเดินสะพัดนะคะ แล้วก็อาจจะกดดันทุนสำรองระหว่างประเทศได้ในระยะยาว ถึงแม้ว่าณเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบห้า เนี่ย ทุนสำรองเขายังดูแข็งแกร่งอยู่ ครอบคลุมการนำเข้าได้ประมาณ เจ็ด เดือนตามข้อมูลของ World Bank แต่ถ้าสถานการณ์มันยืดเยื้อต่อไปเรื่อยๆ อันนี้ก็น่ากังวลค่ะ
ครับ ผลกระทบด้านที่ สาม อันนี้น่าเห็นใจมาก ๆ คือครอบครัวผู้พลัดถิ่น ประชาชนประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น คนในพื้นที่ชายแดนต้องทิ้งบ้าน ทิ้งไร่นาเพื่อหนีภัย
ค่ะ ชีวิตลำบากเลยนะคะ
การทำมาหากินก็หยุดชะงัก พืชผล ปศุสัตว์ที่ทิ้งไว้ก็เสียหาย และยังเสี่ยงผิดนัดชำระหนี้สินเดิมอีก ถึงแม้ว่าธนาคารกลางกัมพูชากับธนาคารพาณิชย์อีก สิบสอง แห่ง จะมีมาตรการพักหนี้ชั่วคราวให้แล้วก็ตาม
ปัญหานี้มันตอกย้ำความเปราะบางของภาคครัวเรือนนะคะ แล้วก็อาจจะส่งผลต่อไปยังภาคการเงินได้ด้วย โดยเฉพาะถ้าไปดูข้อมูลของ World Bank ที่บอกว่าหนี้เสียหรือ เอ็น พี แอล โดยเฉพาะในกลุ่มอสังหาก่อสร้าง มันสูงขึ้นอยู่แล้วตั้งแต่ก่อนเกิดเรื่องชายแดน
อ๋อ ครับ
การที่ผู้พลัดถิ่นจำนวนมากอาจจะมีปัญหาในการจ่ายหนี้ มันก็ยิ่งไปเพิ่มแรงกดดันให้กับแบงก์ในระบบเข้าไปอีกค่ะ
ครับ และผลกระทบด้านสุดท้ายที่อาจจะมีนัยสำคัญมาก ๆ ในระยะต่อไป ก็คือแรงงานข้ามชาติ
ค่ะ อันนี้ก็เรื่องใหญ่ค่ะ
มีชาวกัมพูชาทำงานในไทยประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านคน ข้อมูลณเดือนพฤษภาคม สองพั พันยี่สิบห้า นะครับ ซึ่งส่งเงินกลับบ้านปีหนึ่งก็ราวๆ หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ อันนี้ข้อมูลปี สองพันยี่สิบสี่
ค่ะ เม็ดเงินมหาศาลเลยนะคะ
ถ้าความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศยังตึงเครียดหรือแย่ลงไปอีก มีความเป็นไปได้ไหมครับที่แรงงานกลุ่มนี้อาจจะต้องกลับประเทศ
นั่นคือความเสี่ยงที่สำคัญมากๆเลยค่ะ ถ้าเกิดสถานการณ์ที่แรงงานจำนวนมากต้องกลับกัมพูชาจริง ๆ ผลกระทบมันจะเป็นลูกโซ่ที่ซับซ้อนมาก อย่างแรกเลยคือรายได้จากการส่งเงินกลับประเทศหรือ remittances ที่เป็นเหมือนเส้นเลือดหล่อเลี้ยงเศรษฐกิจครัวเรือนในชนบท มันจะหายไปเยอะมาก
กระทบการใช้จ่ายในประเทศแน่ๆ
ใช่ค่ะ กระทบการบริโภคในประเทศ แล้วก็ความสามารถในการชำระหนี้ของครัวเรือนด้วย อย่างที่สองคือแรงกดดันมหาศาลต่อตลาดแรงงานในกัมพูชาเอง ซึ่งข้อมูลล่าสุดเดือนสิงหาคมเนี่ยชี้ว่ามีตำแหน่งงานว่างรองรับอยู่แค่ประมาณแสนตำแหน่งเท่านั้นเอง
แสนตำแหน่งเทียบกับแรงงานที่อาจจะกลับมาเป็นล้านคน
ใช่ค่ะ มันเทียบกันไม่ได้เลย นี่อาจจะนำไปสู่ปัญหาการว่างงาน แล้วก็อาจจะมีความไม่พอใจทางสังคมตามมาได้อีกนะคะ
โห ผลกระทบทางเศรษฐกิจทั้ง สี่ ด้านนี้ก็หนักหนาจริง ๆ นะครับ แต่มันยังไม่หมดแค่นั้น เพราะมีมิติของสงครามข้อมูลและความตึงเครียดทางการเมืองเข้ามาเกี่ยวด้วย ตรงนี้แหละครับที่เรื่องมันอยู่จากแก้ยากขึ้นไปอีก
ใช่ค่ะ ซับซ้อนขึ้นไปอีกขั้นเลย
รายงานจาก บี บี ซี เขาใช้คำว่า สงครามข้อมูลหรือ information war เลยนะครับ ถึงแม้จะมีการหยุดยิงไปแล้ว แต่การตอบโต้กันด้วยข้อมูลข่าวสารนี่ยังดุเดือดมาก
ค่ะ ตามรายงาน บี บี ซี ก็คือมีการกล่าวหากันไปมาตลอด ฝ่ายไทยก็กล่าวหาว่ากัมพูชาใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลชนิดใหม่ ที่ละเมิดอนุสัญญาออตตาวา แล้วก็มีการนำเสนอหลักฐานที่บอกว่าเป็นทุ่นระเบิดรุ่น พี เอ็ม เอ็น สอง ออกสื่อด้วย
ในขณะที่ฝ่ายกัมพูชาก็กล่าวหาไทยว่า ใช้กระสุนระเบิดพวง ใช้ฟอสฟอรัสขาว แล้วก็ทำให้ปราสาทพระวิหารเสียหาย ซึ่งเอ่อแน่นอนนะครับว่าเราในฐานะผู้สังเกตการณ์ก็แค่นำเสนอข้อมูลตามที่ปรากฏในแหล่งข่าว ไม่ได้มีจุดยืนว่าจะเชื่อฝ่ายไหน หรือตัดสินว่าใครถูกใครผิดนะครับ
ค่ะ ซึ่งสิ่งสำคัญจากมุมมองการวิเคราะห์ก็คือบรรยากาศของความไม่ไว้วางใจ การสาดข้อมูลใส่กันแบบเนี้ย มันเป็นพิษต่อกระบวนการเจรจาเพื่อหาทางออกมากๆเลยค่ะ
มันทำให้คุยกันยากขึ้น
ยากมากๆค่ะการจะฟื้นฟูความสัมพันธ์ทางการทูตหรือแม้แต่จะกลับมาเปิดการค้าชายแดนให้เป็นปกติเนี่ย มันทำได้ยากมากภายใต้สภาวะแบบนี้ มันเกิดคำถามพื้นฐานเลยว่าจะสร้างความไว้วางใจหรือ trust กลับคืนมาได้ยังไง ซึ่งมันเป็นหัวใจสำคัญของการแก้ปัญหาความขัดแย้งทุกรูปแบบเลยนะคะ
บี บี ซี เขายังวิเคราะห์ด้วยนะครับว่า ในแง่การสื่อสารดูเหมือนฝ่ายกัมพูชาจะทำได้ดีกว่านิดหน่อย โดยเฉพาะบทบาทของอดีตนายกฮุนเซน ที่ยังดูมีอิทธิพลสูงอยู่
ค่ะ ขณะที่รัฐบาลไทยในช่วงเวลานั้นอาจจะมีข้อจำกัดภายใน ทั้งเรื่องการเมืองความสัมพันธ์กับกองทัพทำให้การตอบโต้ทางข้อมูลอาจจะดูช้าไปนิดหนึ่ง
แล้วก็มีประเด็นที่เซบาสเตียน สแตรงกิโอผู้เชี่ยวชาญด้านกัมพูชา ให้ทัศนะกับ บี บี ซี ก็น่าสนใจนะครับ เขาบอกว่าพอความขัดแย้งมันถูกปลุกปั่นให้เป็นประเด็นชาตินิยม
อ่ะฮะ
ผู้นำทั้งสองฝ่ายก็เลยตกอยู่ในสถานการณ์ที่ถอยได้ยาก เพราะต้องรักษาหน้ารักษาฐานเสียงชาตินิยมของตัวเองไว้
ใช่ค่ะ ซึ่งสภาวะแบบนี้มันมีแต่จะทำให้ความขัดแย้งมันยืดเยื้อออกไป แล้วแน่นอนว่าผลกระทบทางเศรษฐกิจมันก็จะยาวนานตามไปด้วยค่ะ
ครับ กลับมาที่ตัวเลขเศรษฐกิจล่าสุดนะครับ ข่าวจาก Khmer Times วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้เอง รายงานว่ากระทรวงเศรษฐกิจและการคลังของกัมพูชา ได้ปรับลดคาดการณ์การเติบโต จี ดี พี ปี สองพันยี่สิบห้า ลงเหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ จากเดิมที่เคยคาดไว้ หกจุดสามเปอร์เซ็นต์ ตัวเลขนี้มันสะท้อนภาพที่ชัดเจนขึ้นไหมครับ
ตัวเลข ห้าเปอร์เซ็นต์ นี้ ถึงแม้จะยังสูงกว่าที่ World Bank คาดไว้ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ ตอนเดือนมิถุนายนนะคะ แต่ก็ถือว่าเป็นการปรับลดลงจากเป้าหมายเดิมของรัฐบาลกัมพูชาเองอย่างมีนัยสำคัญเลย แสดงให้เห็นว่าทางการเขายอมรับแล้วล่ะ ว่าผลกระทบจากความขัดแย้งชายแดน การปิดพรมแดนทางบกเนี่ยมันรุนแรงจริง
รวมกับปัจจัยภายนอกเรื่องภาษีจากสหรัฐด้วย
ใช่ค่ะ รวมถึงผลกระทบจากปัจจัยภายนอกอย่างที่สหรัฐเรียกเก็บภาษี สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ กับสินค้าส่งออกบางรายการด้วย คือการประเมินมันคนละช่วงเวลากัน แล้วก็อาจจะใช้สมมติฐานต่างกันนิดหน่อย ตัวเลขเลยไม่เท่ากันเป๊ะๆ แต่ทิศทางมันคือปรับลดลงเหมือนกันค่ะ
ครับ โดยกระทรวงคาดการณ์รายสาขาปี สองพันยี่สิบห้า ไว้ว่า อุตสาหกรรมจะโต เจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ บริการ สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เกษตรแค่ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งภาคบริการที่รวมท่องเที่ยวเนี่ยดูจะโดนหนักสุดจริงๆ ตามที่เราคุยกันเลย
ใช่ค่ะ ตัวเลขมันฟ้องเลย และถ้าเราเอามารวมกับความเสี่ยงอันอื่นที่เรายังไม่ได้ลงรายละเอียดกันมากนัก ทั้งจากปัจจัยภายนอกอย่างเศรษฐกิจโลกที่อาจจะชะลอตัวลงไปอีก โดยเฉพาะเศรษฐกิจจีนที่เป็นทั้งตลาดแล้วก็แหล่งลงทุนหลักของกัมพูชา
ครับ
หรือความเสี่ยงจากนโยบายกีดกันทางการค้าที่อาจจะกลับมา ความเสี่ยงจากการที่กัมพูชาอาจจะถูกตัดสิทธิพิเศษทางการค้าหรือ จี เอส พี เมื่อพ้นสถานะ แอล ดี ซี ในอนาคตหรือประเด็นสิทธิมนุษยชน แล้วก็เรื่องผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่ เอส ซี บี อี ไอ ซี เตือนไว้ด้วย
โห ฟังดูแล้วความท้าทายมันรอบด้านจริงๆนะครับ
ใช่ค่ะ มันทำให้ภาพรวมเศรษฐกิจกัมพูชาดูมีความท้าทายเยอะมากจริงๆ
ท่ามกลางความท้าทายมากมายเหล่านี้ แหล่งข้อมูลต่างๆ เขาได้เสนอแนวทางแก้ไข หรือว่าโอกาสสำหรับกัมพูชาไว้อย่างไรบ้างครับ ดูเหมือนจะมีทั้งมาตรการระยะสั้นระยะยาวเลย
ถูกต้องค่ะ ถ้าเป็นมาตรการระยะสั้น ก็จะเน้นไปที่การบรรเทาผลกระทบเฉพาะหน้าก่อน อย่างเช่น ปัญหาเรื่องส่งออกสินค้าเกษตร ก็มีข้อเสนอให้เร่งพัฒนาเส้นทางโลจิสติกทางเลือกอื่น ๆ เช่น การขนส่งทางทะเล ถึงแม้ต้นทุนจะสูงกว่าก็ตาม
หรือการแปรรูปในประเทศ
ใช่ค่ะ หรือว่าสนับสนุนให้มีการลงทุนในโรงงานแปรรูปมันสำปะหลังภายในประเทศไปเลย เพื่อเพิ่มมูลค่าแล้วก็ส่งออกไปตลาดอื่นโดยตรง อย่างเช่นจีน แทนที่จะส่งเป็นวัตถุดิบไปไทยอย่างเดียว
ครับ แล้วสำหรับภาคส่วนอื่นที่โดนหนักๆอย่างท่องเที่ยว หรือผู้พลัดถิ่นล่ะครับ
สำหรับท่องเที่ยว ข้อเสนอก็คือต้องเบนเข็มไปโปรโมทแหล่งท่องเที่ยวอื่น ๆ ที่อยู่ห่างจากชายแดน เช่น สีหนุวิล กำปอด เกาะโกงอะไรพวกนี้ แล้วก็หันไปเจาะตลาดนักท่องเที่ยวกลุ่มอื่นให้มากขึ้น อย่างจีน เวียดนาม เกาหลีใต้ เพื่อลดการพึ่งตลาดไทยลง
ลดความเสี่ยงไปในตัว
ใช่ค่ะ ส่วนผู้พลัดถิ่น นอกจากเรื่องพักหนี้แล้ว ก็ต้องมีการติดตามสถานะความเป็นอยู่ของเขา เตรียมกองทุนช่วยเหลือเพิ่มเติม แล้วก็อาจจะต้องสนับสนุนปัจจัยการผลิต เมื่อพวกเขาสามารถกลับไปทำมาหากินได้อีกครั้ง
แล้วเรื่องใหญ่เลยคือแรงงานที่อาจจะกลับมาจากไทยจำนวนมาก อันนี้มีแนวทางรองรับยังไงครับ
อันนี้เป็นโจทย์ใหญ่จริง ๆ ค่ะ ข้อเสนอแนะก็คือ ต้องมีการจัดโครงการฝึกทักษะใหม่หรือ reskilling ให้กับแรงงานกลุ่มนี้ เพื่อให้เขาสามารถไปหางานในภาคส่วนอื่นที่มีความต้องการได้ เช่น ก่อสร้าง อุตสาหกรรมเกษตรแปรรูป
ต้องสร้างงานเพิ่มด้วย
ควบคู่ไปกับการสร้างงานเร่งด่วนผ่านโครงการของภาครัฐ หรือ Public Works เพื่อดูดซับแรงงานไว้ส่วนหนึ่ง นอกจากนี้ก็มีการมองในแง่บวกนิดหนึ่งว่า การที่สินค้านำเข้าจากไทยบางส่วนหายไปจากตลาด มันอาจจะเป็นโอกาสให้ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี แล้วก็เกษตรกรท้องถิ่น พัฒนาสินค้าของตัวเองขึ้นมาทดแทนในตลาดภายในประเทศได้เหมือนกันนะคะ
อ๋อครับ พลิกวิกฤตเป็นโอกาสว่างั้นเถอะ นั่นคือมาตรการระยะสั้นเพื่อประคองสถานการณ์ แล้วในระยะยาวล่ะครับ มีข้อเสนออะไรเพื่อสร้างความแข็งแกร่งให้เศรษฐกิจกัมพูชาอย่างยั่งยืนบ้างครับ
ข้อเสนอระยะยาวส่วนใหญ่จะเน้นไปที่การปฏิรูปเชิงโครงสร้างเลยค่ะ ธนาคารโลกจะเน้นย้ำความสำคัญของการเสริมสร้างเสถียรภาพภาคการเงิน อย่างเช่น การจัดการกับปัญหาหนี้เสีย เอ็น พี แอล ที่มันสูงขึ้น การพัฒนากรอบกฎหมายเรื่องการล้มละลาย การจัดการสถาบันการเงินที่มีปัญหาให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น หรือแม้แต่การพิจารณาระบบประกันเงินฝาก เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับระบบ
การปฏิรูปโครงสร้างภาษีก็ดูจะเป็นเรื่องสำคัญที่ถูกพูดถึงบ่อยๆนะครับ เพื่อให้รัฐมีรายได้ไปลงทุนพัฒนาประเทศมากขึ้น
ใช่เลยค่ะ การเพิ่มประสิทธิภาพในการเก็บรายได้ การขยายฐานภาษี เป็นข้อเสนอที่ World Bank ให้ความสำคัญมาก เพื่อให้รัฐบาลมีทรัพยากรเพียงพอสำหรับเอาไปลงทุนในบริการทางสังคมที่จำเป็น อย่างสาธารณสุข การศึกษา หรือการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ซึ่งพวกนี้มันจะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิต แล้วก็ศักยภาพการผลิตของประเทศในระยะยาว
แล้วเรื่องการค้าการลงทุนล่ะครับ
ก็มีการเน้นเรื่องการใช้ประโยชน์จากข้อตกลงการค้าเสรีหรือ เอฟ ที เอ ที่กัมพูชามีอยู่แล้ว อย่าง อาเซบ หรือกรอบอาเซียนบวกต่างๆ ให้มากขึ้น เพื่อเป็นเครื่องมือสำคัญในการขยายตลาดส่งออกให้มันหลากหลายขึ้น แล้วก็ลดการพึ่งพิงตลาดใดตลาดหนึ่งลง ซึ่งทั้ง World Bank ทั้ง เอส ซี บี ไอ ที ซี ก็เห็นตรงกันในประเด็นนี้ค่ะ
ฟังดูแล้วก็มีแนวทางแก้ไขที่หลากหลายเลยนะครับ แต่ท้ายที่สุดแล้ว ปัจจัยสำคัญที่สุดที่จะทำให้การฟื้นตัวมันเกิดขึ้นได้จริง ๆ คืออะไรครับ
ท้ายที่สุดแล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไง คือแม้ว่าจะมีแผนการมีมาตรการทางเศรษฐกิจที่ดีเลิศแค่ไหน แต่หัวใจสำคัญที่มันขาดไม่ได้เลยก็คือการเฟื้องฟูความสัมพันธ์ทางการทูต แล้วก็การกลับสู่โต๊ะเจรจาอย่างสร้างสรรค์ระหว่างกัมพูชาและไทย
กลับมาคุยกันดีๆก่อน
ใช่ค่ะ อย่างที่บทความใน Khmer Times วันที่ สิบแปด สิงหาคมเขาสรุปไว้อย่างชัดเจนเลย การสร้างบรรยากาศของสันติภาพ ความร่วมมือให้มันกลับคืนมา เพื่อให้การค้า การเดินทางข้ามพรมแดนมันกลับมาเป็นปกติได้อีกครั้งเนี่ย เป็นเงื่อนไขพื้นฐานที่สำคัญมากๆ ดังนั้นการแก้ปัญหามันต้องทำควบคู่กันไปค่ะ ทั้งระดับมหภาค คือการทูตระหว่างประเทศ และก็ระดับจุลภาค คือการปฏิรูปโครงสร้างเศรษฐกิจภายในประเทศเอง
ครับผม สรุปจากการเจาะลึกข้อมูลของเราในครั้งนี้นะครับ ก็เห็นได้ชัดว่าความขัดแย้งชายแดนได้ส่งผลกระทบอย่างรุนแรง แล้วก็เป็นวงกว้างต่อเศรษฐกิจกัมพูชาจริง ๆ โดยเฉพาะภาคการท่องเที่ยว กลุ่มผู้พลัดถิ่น แล้วก็มีความเสี่ยงสูงมากๆต่อแรงงานข้ามชาติ ซึ่งทั้งหมดนี้มันไปซ้ำเติมความเปราะบางเดิมที่เศรษฐกิจเขามีอยู่แล้ว
ค่ะ ชัดเจนมากค่ะ
อย่างไรก็ตามก็ยังมีแนวทางแล้วก็ข้อเสนอแนะมากมายนะครับ ทั้งสำหรับการแก้ปัญหาระยะสั้นเฉพาะหน้า แล้วก็การสร้างความแข็งแกร่งเพื่อการเติบโตที่ยั่งยืนในระยะยาว
คำถามสำคัญที่เราอาจจะอยากทิ้งท้ายไว้ให้ลองคิดกันต่อก็คือ ในสภาวะที่เศรษฐกิจโลกมันยังผันผวนอยู่ ความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ก็มีอยู่ทั่วไป กัมพูชาจะสามารถสร้างสมดุลที่เหมาะสมได้อย่างไรคะ ระหว่างการที่ต้องทุ่มเททรัพยากรเพื่อจัดการกับวิกฤตการณ์เฉพาะหน้าที่ที่เกิดขึ้นตรงหน้า กับการลงทุนในการปฏิรูปเชิงโครงสร้างระยะยาว ซึ่งแม้จะเห็นผลช้า แต่ก็เป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งในการสร้างขีดความสามารถในการปรับตัว หรือ resilience แล้วก็ขับเคลื่อนการเติบโตอย่างยั่งยืนได้จริง ๆ ในอนาคต
เป็นคำถามที่น่าคิดมากครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามการพูดคุยเจาะลึกข้อมูลในครั้งนี้นะครับ
ขอบคุณค่ะ